สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแสดงโขนรอบปฐมทัศน์เรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกันทดน้ำ วันนี้เวลา 19:38 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพรวิดิทัศน์เบื้องหลังการจัดการแสดงโขนรอบปฐมทัศน์เรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกันทดน้ำและทอดพระเนตรการแสดงโขน ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2566 เพื่อสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการรักษาและพัฒนาโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพให้เป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยและเป็นที่ชื่นชมในระดับนานาชาติ สำหรับการแสดงโขนในครั้งนี้ได้ยึดแนวบทละครเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชตอนกุมภกันทดน้ำนำการออกศึกของกุมภกันในครั้งที่ 3 และครั้งที่ 4 ซึ่งเป็นศึกสุดท้ายของกุมภกันมาจัดแสดงจับตอนตั้งแต่กุมภกันผู้หลงผิดหลงเชื่อคำยุยงของทศกัณฐ์ผู้เป็นพี่ให้มาขัดขวางกองทัพพระรามแท้จริงแล้วกุมภกันเป็นยักษ์ที่มีคุณธรรมต่อมากุมภกันสำนึกได้โดยก่อนตายได้สั่งสอนพิเภกให้รับราชการกับพระรามให้ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตการแสดงโขนในครั้งนี้จึงให้ข้อคิดให้ทุกคนมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงและรู้รักสามัคคี โดยการแสดงแบ่งเป็น 2 องค์ องค์ที่ 1 มี 5 ฉาก ได้แก่ ฉากท้องพระโรงกรุงลงกา ฉากตำหนักกุมภกัน ฉากต้นกลางใหญ่ริมแม่น้ำ ฉากป่าริมฝั่งน้ำ และฉากพลับพลาพระราม สำหรับองค์ที่ 2 มี 4 ฉากได้แก่ ฉากอุทยานท้ายตำหนักกุมภกัน ฉากใต้น้ำ ฉากหน้าพระลานกรุงลงกา และฉากสนามรบ โดยเป็นการแสดงที่รวบรวมองค์ความรู้จากครูผู้เชี่ยวชาญทุกสาขา ทั้งโขนละครดนตรีคีตศิลป์ ผู้แสดงล้วนเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่ผ่านการคัดเลือกและฝึกซ้อมจากครูผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์จนมีฝีมือร่ายรำอันงดงามถูกต้อง นอกจากนี้ยังมีการบรรเลงดนตรีและขับร้องเพลงไทยอันไพเราะ มีเครื่องแต่งกายอันวิจิตรประณีต และฉากที่ยิ่งใหญ่ตระการตา เช่นหนุมานแปลงกายเป็นเหยี่ยวใหญ่ และหนุมานดำลงสู่ใต้น้ำ การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกันทดน้ำจัดแสดงระหว่างวันที่ 5 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2566 ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย บัตรราคา 2,000 บาท 1,800 บาท 1,000 บาท 800 บาท และ 600 บาท รอบนักเรียน ราคา 180 บาท เปิดจำหน่ายบัตรที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา โทรศัพท์ 022623456 ภายหลังจบการแสดงโขนได้พระราชทานช่อดอกไม้ แก่รองศาสตราจารย์สุภชัยจันทร์สุวรรณผู้กำกับการแสดง นายสมศักดิ์ทัตติ ผู้แทนผู้เชี่ยวชาญ และครูผู้ฝึกซ้อมการแสดง นางนิพาโสภาสำริดผู้อำนวยการฝึกซ้อมการแสดง นายวิชัยรักชาติ ผู้กำกับศิลป์จิตรกรรม และนายสรุตนนทประดิษฐ์ผู้แทนนักแสดง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2566 เวลา 14:55 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดปทุมวนารามทรงถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2566 โอกาสนี้ทรงวางผ้าไตรเหนือผ่านแว่นฟ้าทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาประธานในพระวิหารทรงหยิบผ้าสำหรับห่มพระประธานพระราชทานให้เจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรบนผ่านแว่นฟ้าทรงประเคนผ้าไตรเทียนปาฏิโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สองทรงประเคนเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินและทรงหลังทักษิโณทกโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินโดยเสด็จพระราชกุศลและผู้มีอุปการะคุณในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรับพระราชทานของที่ระลึก วัดปทุมวนารามสร้างขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามงกุฎวิทยมหาราชที่ต้องการเปลี่ยนท้องนาให้เป็นสระบัวสำหรับเป็นที่ประพาสในฤดูน้ำหลากและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระที่นั่งสำหรับเป็นที่ประทับแรมรวมทั้งพระอารามขึ้นในคราวเดียวกันและได้พระราชทานวัดนี้แด่สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีประกาศวิสุงคามสีมาสร้างวัดขึ้นในปี 2400 ใช้เวลาสร้าง 4 ปีจึงแล้วเสร็จปัจจุบันวัดปทุมวนารามเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดราชวรวิหารมีพระพรหมวชิระเวทีเป็นเจ้าอาวาส จากนั้นเสด็จออกจากพระวิหารไปยังบริเวณที่ประดิษฐานองค์ผ้าป่าด้านหน้าองค์พระเจดีย์ทรงเป็นประธานในพิธีถวายผ้าป่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อสมทบทุนทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและใช้ในกิจการของวัดปทุมวนารามซึ่งเป็นวัดที่มีความสัมพันธ์อันดีกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหลายด้านอาทิการประกอบกิจทางศาสนาในงานพิธีการต่างๆของมหาวิทยาลัยและการทำรงรักษาศิลปะและวัฒนธรรมเมื่อปี 2542 และปี 2545 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้นำเงินจากการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานถวายเพื่อการบูรณะเรือนพระศรีมหาโพธิ์ปี 2550 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้นำเงินจากการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานถวายเพื่อสร้างศาลาเฉลิมพระเกียรติสองหลังได้แก่ศาลาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษาและศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 84 พรรษาส่วนในปี 2554 และปี 2558 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้นำเงินจากการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานถวายเพื่อสร้างเสนาสนะเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา
วัดอันเป็นที่ศรัทธาของแม่ทัพ